ไก่ไก่แก่แม่ปลาช่อนนะครับ ส่วนใหญ่เด็กตักไข่ก่อนนะครับ อาตักไข่ ออฟออฟกินได้แล้วครับออฟ อัมอัมอัม อัมได้เลยครับ อ่า ออฟให้ ออฟครับต้องให้ป้อนไหมลูกให้ให้คุณครูป้อนนะคุณครูคนนี้ชื่ออะไรครับครูสอนวิทย์ชื่ออะไรครับ คนไหนลูก เด็กไม่ได้ไม่ได้สอนวิทย์ อันนี้ก็ไม่ทานด้วย
ด้วยจะได้ครบองค์สงฆ์
อ่าถ้าร้อนมาหลบหลบนี่นั่งด้วยกันเนี่ยนั่งได้อีกคน
ร้อนกายเราร้อนได้แต่อย่าร้อนใจ นะ พวกเราถือว่าเป็นบุคคลที่โชคดี ปีนี้
ครบยังค่ะอีกกี่คน
หลวงอย่าซนสิหลวงพ่อ
สี่สิบครบยัง เพื่อนเก้าอี้น้ำเดี๋ยวเก้าอี้มาสักสามสี่ตัวก็ได้
เราเป็นผู้โชคดีนะ จับได้เป็นผู้โชคดีวันนี้ได้มาอยู่กลางแจ้ง อย่าอย่าปิดเสียงที่โยม
พี่ลีไปไหนเนี่ย
Check one two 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 check เออใครช่วยยกลำโพงไว้ตรงนี้หน่อยโยม
ครบหรือยังเด็ก
ผมใช้น้ำมันก๊าซเลยฮะ กราบสวัสดีบรรดามิตรแฟนเพลงอันเป็นที่รักยิ่ง ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไป บรรดามิตรแฟนเพลงครับเราจะมาฟังงานเพลงเพราะๆลงลงเลย
รายงานตัวเด็กหญิงอะไรอยู่ชั้นไหนเด็กหญิงโน้ต เด็กหญิงโน้ตเด็กหญิงอะไรเด็กหญิงแมท
ๆนี่ด้วย
คนโน้ตด้วยคนโน้ตด้วย
นี่นี่นั่นหน้ามาช้า
หนูนั่นหนูเป็นใคร
น้ำกินหน้ามาช้ายอมรับกับป้ามาซะ
เป็น staff staff ก็มาช้ามาด้วย staff มาเมื่อกี้อยู่ในกลุ่มสามคนมา เร็วๆอ่ามา
ครบยังค่ะอีกกี่คน
มีอีกไหม อยู่ในห้องน้ำอ่า รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใดเธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรนัดฉันไว้ทำไมไม่มาไอ้ฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงตัวเธออย่าให้ฉันเพ้อระเบ้อคอยหานัดไว้ทำไมไม่มา
ยืน มายืนมา
คุณโน้ตจ๋ามานี่จ้าไก่ยะมามาเด็กหญิงโน้ตมากล้องก็ถ่ายไว้
พี่จอให้ยืนนะ
เร็วๆมามา
ยืนมา อีกคนนึงใครอ่ะ
โน้ตมาอีกแล้ว ว้าเอกสี่โอ เอ้ย
ครบยังครบยัง
เจ้าดอกกระจางขอเชิญพวกที่มาท้ามาท้ายท้ายมาเต้นไก่ย่างมา
เจอครบยัง
ประธานบอกประธานบอกกล้ากล้าขัดคำสั่งประธานใช่ไหมครับ
ดาวดาว
มาช้า
ครบยัง
อะไรนะ
ครบแล้วครบแล้ว
ประธานเต้นนำประธานเต้นนำ
หลายคนบอกว่าประธาน ให้เต้นนำนะครับอ่าเอิร์ธเอิร์ธ เอิร์ธไป ท่านประธานเรารองประธาน เออ เก่งรัชดาลัย เก่งไปไหนอะ
พี่เก่งมาช้าพี่เก่งมาช้าพี่เก่งมาช้า
ไม่ต้องมาก่อน
มัวแต่แกล้งแกล้งคนอื่นเขาตัวเองโดนเอง
เร็วเก่งอ่ะ
อ่า
น้องๆรออยู่
รอพี่เก่งอยู่คนเดียวนะอ้าวมีคนใช้คนอ๋อนั่นทีมงาน ทีมงานนี่ก็ขยันเดินเหลือเกิน
พี่เก่งสีป้น
พี่อิงพี่อิงช้ามามา
เก่งมาก
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม้เสียบมันจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆเก่ง เก่งเก่งครับเก่งครับลีลาใครลีลามันเอาข้อซ้ายกับขวาให้ถูกก่อนครับ
ช่วงชักมันคนละแบบ
เอาไปครับข้างหลังดูด้วยนะ ไม่เราเอาของเราให้ดีก่อนเก่งรัชดาลัย พร้อมสามสี่ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม้เสียบจ้ามันจะโดนไม้เสียบจ้าเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆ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 โอเคครับ
ตบมือตบมือมีรางวัลให้มีรางวัลให้ มีรางวัลให้ครับ
ไปไหนครับประกบไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาของมาที่
ไปเอาไปเอาของที่รถใครครับ
เอางั้นต้องเต้นต่อ
รถทิ้งใช่ไหม ครับผมรอสักครู่นะครับท่านเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลนะครับแล้วก็ภาพของคุณนะครับจะอยู่บนโลกออนไลน์นะครับสามเดือนนะครับ รับรองว่าที่ทำงานของคุณจะต้องบอกว่าโอ้โห รับไปเลยสองขั้นครับผม กลับไปที่ทำงานจะได้รับไปเลยสองขั้น ขั้นแรกพิจารณาขั้นสองไล่ภาคเหนือก่อน ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่พะเยาก็ได้ไป
ภาคเหนือก็ยังไม่ได้ไป